จากเรื่องราวของฟุตบอลไทยค่ะ ขยับมาที่ฟุตซอลหญิงไทยกันบ้างนะคะ ของเราก็ตอนนี้ลงทำการซ้อมอย่างต่อเนื่อง เตรียมดวลบราซิลในศึก เอส เอ ที Women Futsal สองพันยี่สิบห้า ค่ะ พาไปอัปเดตความพร้อมของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ที่ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและอยู่ระหว่างการแข่งขัน ฟุตซอลอุ่นเครื่องรายการ เอส เอ ที Women's Futsal Championships Thailand สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สอง ที่จะพบกับบราซิลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ โดยพวกเธอยังลงฝึกซ้อมอยู่ที่สนามแข่งขันจริง Terminal Hall ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา โดยรายการนี้เป็นทัวร์นาเมนต์เตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ การฝึกซ้อมครั้งนี้ โค้ชโอ ธนาธร สันทนาประสิทธิ์ หัวหน้าผู้ฝึกสอน นำทัพนักเตะทั้ง สิบหก รายลงติวเข้ม โดยเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย และแก้ไขข้อผิดพลาด ทั้งเกมรุกและเกมรับ จากนัดที่ผ่านมา ซึ่งใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ขณะที่อาริยาแซ่เติน ศูนย์หน้าของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า เกมกับนิวซีแลนด์ถือเป็นเกมที่ดี เพราะเราไม่เคยเจอชาติจากฝั่งนั้นมาเลย เหมือนเป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะเจอในฟุตซอลโลก พวกเขาค่อนข้างจะตัวใหญ่ ถือเป็นประโยชน์กับทีมเรา เพราะในฟุตซอลโลก เราอาจจะได้เจอผู้เล่นที่ตัวใหญ่และแข็งแรงแบบเขา เราจะได้รู้ข้อผิดพลาด จุดแข็งจุดอ่อนของเราด้วย ส่วนเกมหน้ากับบราซิล เชื่อว่าทุกๆคนจะได้ประสบการณ์ เพราะเขาเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลก ส่วนตัวเพิ่งติดทีมชาติมา หนึ่ง ปี คิดว่าตัวเองพัฒนาในหลายๆด้าน โค้ชให้ทำอะไรก็พยายามปรับให้เข้ากับโค้ชและทีม พยายามฝึกฝนตัวเองเพื่อช่วยให้ เอ่อ ช่วยทีมให้ได้มากที่สุด และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ จะลงแข่งขันวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ พบกับบราซิล เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Terminal Hall ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ
อ่ะก็วันเสาร์นี้นะครับใครอยู่โคราชหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็ไปเชียร์กันได้เจอซัมบ้าบราซิลเลยนะครับ
ค่ะ